สวัสดีครับ ผมหมอประเวชเป็นจิตแพทย์ครับ คำถามที่ส่งเข้ามา แล้วการตอบพวกนี้จะไม่มีการเตรียม ก็คืออ่านเสร็จแล้วก็จะตอบจากประสบการณ์ของตัวเอง
สวัสดีค่ะ โอ๊ตศศิวรรณสุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ยังอารมณ์ดีกันอยู่หรือเปล่า พูดแบบนี้ก็คือมีความรู้สึกว่าบางทีเนี่ยอารมณ์ก็ขึ้นกับอากาศเหมือนกันนะ วันนี้โอ๊ตจะพาไปเข้าชุมชนหนึ่งค่ะ เป็นชุมชนทางออนไลน์นะคะ โอ๊ตเรียกว่า Community แห่งความสบายใจ เพราะว่าเข้าไปแล้วเข้าใจ แล้วก็ทำให้ใจสบายมากขึ้น เหมาะอย่างมากเลยค่ะสำหรับยุคที่มีความเครียดสูงๆแบบนี้ ชุมชนนี้สร้างขึ้นโดยแขกรับเชิญในครั้งก่อนของเรานะคะ คุณหมอประเวชตันติพิวัฒนสกุล คุณหมอเป็นจิตแพทย์ที่สร้างช่องทางออนไลน์ทั้ง Facebook และ YouTube ถ่ายทอดข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทางจิตเวชจิตวิทยา ในมุมมองของโอ๊ตนะคะ เห็นว่าเป็นข้อมูลที่เปิดโลกให้คนที่เข้าไปศึกษาเนี่ยได้รู้จักตัวเองมากขึ้น เพราะว่าความรู้ด้านนี้ในประเทศไทยมีจำกัด แล้วก็ไม่ค่อยมีใครพูดเรื่องลักษณะอย่างที่คุณหมอคุยด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ที่จะเจอก็จะเป็นเรื่องวิธีปฏิบัติตัวซะมากกว่า แต่สำหรับคนคนหนึ่งที่จะพัฒนาจิตใจของตัวเอง ความรู้ที่เขาจะเอาไปสร้างความเข้าใจสำคัญอย่างมากอย่างที่ภาครัฐก็อาจจะไปไม่ถึงค่ะ สำหรับ Facebook ของคุณหมอค่ะ คือหมอประเวชตันติพิวัฒนสกุล ส่วน YouTube คือปลดล็อกกับหมอเวช ทั้งสองที่เป็นพื้นที่ออนไลน์ที่ผู้สนใจด้านสุขภาพจิตจะได้รับฟังรายการสดทุกค่ำของวันอาทิตย์ช่วง 2 ทุ่ม เป็นเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ แบ่งเป็น 2 ช่วงนะคะ ก็คือช่วงบรรยายเนื้อหากับช่วงตอบคำถามค่ะ
ถ้าเราอยากแก้ปัญหาที่ซับซ้อนเนี่ยเราต้องรู้วิธีการหยิบเอาเครื่องมือทางความคิดหรือวิธีคิดที่หลากหลายเนี่ยมาใช้นะครับ
คุณหมอจะเลือกเนื้อหาที่เข้ากับช่วงเวลานั้นๆให้ผู้ชมผู้ฟังได้รับข้อมูลค่ะ บางครั้งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัยรุ่น เกี่ยวกับพ่อแม่ เกี่ยวกับสภาพจิตใจบางอย่าง ไปจนถึงการจัดการฐานะและการวางแผนชีวิตของตัวเองเลยค่ะ สิ่งที่โอ๊ตเห็นก็คือทุกอย่างในชีวิตของคนเราเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมด อย่างที่ยากจะแยกออกจากกันได้ เพียงแต่ความไม่รู้ทำให้เราตัดแต่ละเรื่องออกจากกันค่ะเวลาเป็นปัญหาก็เลยเหมือนว่าเราจะไปแก้ตรงจุดนี้จะทำได้ยากมาก แนวทางนี้เป็นสิ่งที่คุณหมอเน้นอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในเรื่องง่ายๆ อย่างเช่นการกิน นอน ออกกำลังกายค่ะ คุณหมออย่างเงี้ยเราก็คือถ้าเราดูแลชีวภาพก็เหมือนกับดูแลสภาพจิตใจเราไหมคะอันเดียวกันไหมหรือว่าคนละอัน
มันเชื่อมโยงกันแต่ต่างกันครับ
อ๋อ
คือระบบชีวภาพกับระบบจิตใจถ้าเปรียบง่ายๆระบบชีวภาพก็อาจจะหมายถึงสิ่งที่เราใช้ในจิตแต่ละวันการกินการนอนการออกกำลังกาย
อ่าค่ะ
ส่วนจิตใจเราก็จะเน้นที่วิธีคิด
อืม
นะครับ ไอ้ตัววิธีคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกสร้างมาจากประสบการณ์ชีวิตด้วยกับการเรียนรู้แต่ตัวการกินการนอนการออกกำลังกายเนี่ยถ้าจัดให้ดีอย่างน้อยมันก็เป็นรากฐานที่ดีเนาะ
อ๋อ
เพราะโดยหลักมันง่ายกว่าการเปลี่ยนวิธีคิด เวลาผมมีใครมาหาผมผมก็ต้องแก้เรื่องกินนอนออกกำลังกาย
อ๋อ ไปออกกำลังกายก่อน
กับกระบวนการทางความคิด
อืม
และถ้ามันคิดแปลกๆมีอะไรบางอย่างซึ่งเห็นถึงความไม่เป็นเหตุเป็นผลเยอะๆนะครับพวกนี้ย้อนกลับไปจะมีประสบการณ์วัยเด็กที่มาเป็นก้อนอารมณ์บางอย่างที่มาทำให้มันเบ้ไปนะครับ
อ๋อ
ซึ่งนี้จะเห็นได้เช่นความขี้น้อยใจขี้อิจฉาขี้เหงาทั้งหมดนี่นะครับเอาเนี่ยจะมาสะท้อนในระบบความคิดของคนในตอนโต
อืม
เนี่ยต่างกันก็คือระบบชีวภาพ
อืม
ก็เป็นตัวที่ค่อนมาทางร่างกายนะครับส่วนระบบความคิดนี่เป็นเรื่องที่ เป็นส่วนที่เราจับต้องได้ไม่ชัดแต่สองตัวนี้มันเชื่อมถึงกันว่าพอฝึกผ่อนคลายเนี่ย
อืมอืม
ระบบร่างกายทำงานได้ดีเนี่ยโรคมันเคลียร์ลงนะครับโรคมันดีขึ้น แล้วก็ตัวความเจ็บป่วยก็ดี ความผิดปกติของร่างกายก็ดีขึ้นเพราะว่าชีวิตมันก็มีไม่กี่ด้าน
อืม
แต่ว่าปัญหาก็คือว่า บางครั้งเราไปให้น้ำหนักกับเรื่องเดียวมากเกินและทำให้เราทิ้งเรื่องอื่นการดูแลชีวิตให้ดีเราต้องเห็นว่าชีวิตมันมีหลายด้านและต้องดูแลไปด้วยกัน
อ๋อ อ๋อ
และต้องชัดว่าเราต้องการอะไรปัญหาก็คือว่าในระบบสมองของมนุษย์เนี่ย
อื ม ค่ะ
มนุษย์แม้จะมีสมองสำหรับคิดการไกลได้แต่มนุษย์มักจะตัดสินใจในเฉพาะหน้าโดยดูผลเฉพาะระยะสั้น เขาไม่สามารถเชื่อมแล้วก็มองเห็นผลระยะยาวได้
อ๋อ
นี่ถ้าเราฝึกนิสัยทำให้เรามีภาพไกลๆได้ชัดแล้วมันทำให้เราตัดสินใจในแต่ละวันได้เข้ากันได้ดีนะครับชีวิตมันก็จะไปถูกทาง
อืม
เพียงแต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ซึ่งถ้าฟังดูมันก็ไม่น่าจะยากใช่ไหมครับแต่มันทำไม่ได้จริงๆ
ใช่ ใช่ใช่ อืมเข้าใจนึกออกค่ะนึกออก
สาเหตุที่ทำไม่ได้ก็เพราะว่า
เพราะมันก็หลงไปด้วยอ่ะ
คนเราไม่ค่อยได้มีเวลามาคิดทบทวนเพื่อจัดเรียงความนึกคิดแล้วก็เพื่อมองภาพชีวิตของตัวเองให้ชัดขึ้น
ถ้าคุณได้ฟังท่อนเมื่อกี้จนครบ คุณก็ได้อะไรเยอะไปแล้วนะคะโอ๊ตพูดจริงๆเลย ส่วนเนื้อหาที่จะได้ฟังในแต่ละตอนก็จะมีแนวคิดอย่างที่คุณหมอเล่าเมื่อสักครู่ และเพิ่มด้วยข้อมูลทางวิชาการ ทางการแพทย์ การวิจัยอีกหลายอย่างมาก
ในช่วงหลังผมให้เวลากับการศึกษาผลกระทบของประสบการณ์วัยเด็กมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อ๋ออ๋อค่ะ
มันมีงานวิจัยเยอะมากในช่วง10กว่า20 ปีนี้ว่าเด็กที่เติบโตมาในประสบการณ์ชีวิตที่มีข้อจำกัดมีความยากลำบากมีความไม่ปลอดภัยหรือขาดการดูแลใส่ใจเนี่ย
ค่ะ
มันกระทบความสามารถในการจัดการอารมณ์
อ่าอ่าอ่าค่ะ
มันกระทบความสามารถในการสร้างสัมพันธ์
อืม
กระทบระบบการทำงานของร่างกายที่ทำให้เสี่ยงกับการเกิดเป็นโรค
ค่ะ
หลายโรคเลยนะครับรวมถึงระบบภูมิคุ้มกันทำลายเนื้อเยื่อตัวเองหรือโรคมะเร็ง
อืม
โรคเบาหวานความดันนี่มันเกี่ยวหมดเลยนะครับ
อืม
นี่ตัวประสบการณ์วัยเด็กเนี่ยมันเป็นต้นทุนที่สำคัญมากที่ ตัวนี้เนี่ยเป็นต้นทางของคนที่มีความกังวลหรือซึมเศร้า
อ๋อค่ะอ๋อ
หรือไม่มีความสุขเนี่ย
ค่ะค่ะ
เหงาโดยไม่รู้สาเหตุ
อา
ครับ
อา
ไอ้ตัวนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเกี่ยวกันยังไง แต่ถ้ารู้เนี่ยปัจจุบันมันก็มีวิธีการในการกลับไปแก้ต้นทุนนั้นด้วยเช่นกัน
ค่ะ
งั้นการที่คนเราจำนวนหนึ่งไม่สามารถใช้ศักยภาพได้ที่จะมองไปในอนาคต
อืมอืมอืม
แล้วออกแบบชีวิตได้เนี่ยส่วนหนึ่งมันเกิดจากเขามีเหมือนกับ
อืม แล้ว
ประสบการณ์บางอย่างที่มันเป็นตัวขวาง
กำกับเออ อืม
และเขาไม่รู้ตัวว่านั่นดึงเขาไว้
อืม
ครับเขาก็คิดว่าเขาตัดสินใจโดยสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันดีแล้วนะครับแต่จริงๆมันมีอารมณ์ลึกๆที่เกิดจากของเก่าเนี่ยมาดึงไว้และทันทีที่แก้ได้เนี่ยตัวนี้มันจะเหมือนกับเราปลดล็อกได้
อืม
กระบวนการตรงนี้จริงๆถ้าพูดบอกแบบเปิดเผยในวงนอกนี่นะผมเพิ่งมาชัดเจนและตกผลึกเมื่อไม่นานมานี้เอง
อืม
คือชัดเจนเพราะว่าเริ่มมีงานวิจัยและเริ่มสังเกตคนที่มาหาแล้วก็ผมเริ่มแยกแยะคนที่มาด้วยเรื่องความกังวลย้ำคิดย้ำทำคนที่มาด้วยเรื่องซึมเศร้าปัญหาการกินน้ำหนักเกิน
อ๋อ ค่ะ ค่ะโอ้โฮอืม
โรคแปลกๆเนี่ยพวกนี้ผมย้อนกลับมาเมื่อไหร่แล้วเจอเนี่ยผมจะย้อนกลับไปรักษาตรงนั้นก่อนเลยเพราะนั่นเป็นต้นตอ
อ๋อ อ๋อ เวลาที่เราเข้าใจเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นภาพหลายๆส่วนชัดเจนขึ้น และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมโอ๊ตถึงบอกว่าเป็นชุมชนแห่งความสบายใจ ก็เพราะเวลาที่ไปติดตามการบรรยาย เราจะได้รู้สาเหตุของการเกิดอารมณ์ความรู้สึกสภาพจิตใจไปจนถึงการปฏิบัติตัวของเราบางอย่าง แล้วเวลาที่เรามีความรู้มากขึ้นก็จะทำให้เราเข้าใจสภาพของตัวเองง่ายขึ้น แล้วก็เป็นไปได้มากที่จะดูแลตัวเองได้ดีขึ้น สบายใจมากขึ้น และที่เห็นก็คือคนอื่นๆกับตัวเราเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย
ท่านแรกครับแฟนตัวยงระบบ Facebook ติดตราเพชรรู้สึกผิดที่บังคับตัวเองให้ทำสิ่งที่ควรทำไม่ได้กลายเป็นคนไม่เอาไหน จนไม่ประสบความสำเร็จควรทำยังไงคะคุณหมอจะแก้ได้ไงมันก็จะต้องแก้ทั้งสองขา นะครับขาของความรู้สึกไม่ดีกับตัวเองเนี่ยจะต้องรู้ทันในขั้นตอนว่าเรากำลังมองตัวเองยังไงการอยู่กับตัวเองอย่างสงบสุขและมีความสุขอย่างง่ายๆจะทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองได้หน่อยนึง แล้วก็เอาพลังงานตรงเนี้ยไปขยับเรื่องที่สมควรทำทีละนิดเติมพลังผลัดกัน นะครับมันจะค่อยๆสะสมความสามารถในการขับเคลื่อนต่อไปได้นะครับแต่ลองทำดู
เรื่องดีอีกอย่างที่สัมผัสได้ก็คือบรรยากาศในการพูดคุยก็เป็นไปด้วยดีนะคะ ไม่มีมลพิษ มีแต่คนที่อยากศึกษาและอยากเข้าใจในตัวเองให้มากขึ้นมารวมกันอยู่ที่นี่ และเท่าที่รู้มานะคะ ก็คือคุณหมอลงทุนตัวเอง ฝึกตัวเอง เพื่อศึกษาด้วยตัวเองด้วยค่ะ ก็เลยทำให้เข้าใจ เพราะว่าเกิดจากการปฏิบัติ เวลาที่นำความรู้มาเล่าให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ฟัง หรือแม้แต่การตอบปัญหาที่เรื่องเดียวกันในแต่ละชีวิตที่ต่างกันเนี่ยค่ะ คุณหมอก็พูดได้อย่างเข้าใจ คนฟังก็เลยเข้าใจมากกว่าที่จะมาตอบในหลักการ และที่สำคัญนะคะ พื้นที่นี้คุณหมอสร้างเอาไว้ว่าเป็นพื้นที่แห่งความไว้วางใจ หลายคนก็เลยกล้าพูดกล้าคุย ก็นับเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ
คือปกติผมก็จะเตรียมความคิด ด้วยการตั้งประเด็นก่อนว่าอาทิตย์นี้จะคุยเรื่องอะไรดี ซึ่งการคุยเรื่องอะไรนี้ก็จะดูจากคำถามที่ส่งเข้ามาดูจาก ข้อมูลที่เราได้อ่านในอาทิตย์นั้นหรือคลิป ข้อมูลต่างๆทางโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็มามีเวลาอาทิตย์นั้นก็จะมาค่อยๆแต่งเนื้อหา โดยจะ เรียบเรียงเนื้อหาจากหลายแหล่งแล้วก็จะผสมกับประสบการณ์ตัวเองเข้าไป เนื่องจาก ข้อมูลแต่ละแหล่งเนี่ยที่เป็นข้อมูลในสังคมตะวันตกเนี่ยการประยุกต์ใช้กับบริบทสังคมไทยมันใช้ได้ไม่เต็มร้อยแต่ข้อดีคือเขามีงานวิจัย ที่ศึกษาในคนทั่วไปนะครับ ก็จะหยิบเอาข้อคิดจากข้อมูลจาก แหล่งวิชาการต่างๆหนังสือแล้วก็เอกสารวิชาการในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ จากนั้นก็จะมาผสมกับข้อมูลที่เคยมีคำถามเข้ามาแล้วก็จะเอาจากประสบการณ์ตัวเองมาเรียงเวลาพูดสดก็จะเติมเนื้อหาจากความรู้ความเข้าใจของเราเข้าไปอย่างเป็นธรรมชาติไม่ต้องมีสคริปต์ ดังนั้นก็จะใช้การ ตอบสดนะครับแล้วการตอบพวกนี้จะไม่มีการเตรียมก็คืออ่านเสร็จแล้วก็จะตอบจาก ประสบการณ์ของตัวเองนะครับซึ่งคำถามก็จะหลากหลาย
นับจากอายุของตัวโอ๊ตเองนะคะ อีกไม่กี่ปีก็จะ 50 แล้วค่ะ โอ๊ตตระหนักมากๆเลยว่าจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด การเข้าใจในตัวเองสำคัญมาก เพราะถ้ามีมากจะปั้นชีวิตตัวเองไปขนาดไหนก็ได้ จะยืดหยุ่นแค่ไหนก็ได้ แต่ถ้ามีน้อยนะคะ อาจจะใช้ชีวิตได้ขัดแย้งและเกิดผลกระทบต่างๆตามมา การจะมีที่พึ่งเป็นแหล่งข้อมูลแบบนี้จึงใช้ตอบโจทย์ชีวิตคนยุคปัจจุบันได้ดี และการได้สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับตัวเอง ถึงแม้จะอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ สำหรับโอ๊ตถือว่าช่วยเติมรากฐานที่สวยงามให้กับชีวิต มองยังไงก็มีแต่ประโยชน์ค่ะ ถ้าคุณชอบแนวทางนี้นะคะ ติดตามคุณหมอประเวชและเพื่อนๆใน Community แห่งความสบายใจได้ค่ะ ที่ FB หมอประเวชตันติพิวัฒนสกุล และ YouTube ปลดล็อกกับหมอเวชค่ะ สุขแบบไทยใจพอเพียงในช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ